ก็เริ่มผูกคานแล้วครับวันนี้ <coughs> นะครับเดินคาน จะมีเหล็กเสริม นะครับเป็นเหล็ก12 12เหล็กเสริมนะครับเสริม คานละ6ละ7แล้วแต่รับน้ำหนัก
กระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดระบบทำการตรวจสอบข้อมูลการฉีดวัคซีนโดยมีวัตถุประสงค์หาเพื่อเพิ่มช่องทางการตรวจข้อมูลการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อม ได้ตรวจสอบข้อมูลเพื่อแสดงการตรวจวัคซีนใช้สำหรับเจ้าหน้าที่ตามพื้นที่ที่กำหนดไว้ให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วสามารถเข้าพื้นที่ได้ ซึ่งในการตรวจสอบประชาชนต้องยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้เจ้าหน้าที่ใส่เลขประจำตัวประชาชนและเลข
ไอ้น้องเอาขึ้นมาแทนก่อนเลยน้องน้องน้องเอาขึ้นมาแทนก่อนเลย
ชนได้รับข้อมูล
เอายันที่ว่าเขาตัดมานะเอาขึ้นมาแทนก่อนเลย
สำนักงานปลัดกระทรวง
เอามาแทนแล้วมันจะได้
สามารถติดตาม
ลูกปอกจะได้ไม่ล้ม
ใช้ www.dr.moi.th หรือโทร
เดี๋ยวค่อยดึงออก เนาะถอยออกมา แต่ยันนั้นนะเอาขึ้นมาแทนก่อนเลยนะไอ้สองเส้นที่เขาตัดไว้นะ
นั่นไงกระผม
อ๋อ ระวังมือหนู
โอเค ไม่เอาไอ้นั่นไปเสียบคาไว้ก่อน
ไม่เป็นไร ลากไป ตอนแรกก็บอกว่าอย่างนั้นแหละ งงงงงยังไม่เข้าใจ
สมุนไพรจากผลฮอปและเซจจากญี่ปุ่น มอยเจอไรเซอร์คุณภาพสูงจากเยอรมัน คลอโรฟิลลีนสารสกัดจากพืชสีเขียว
ต่อก็ต่อมาให้มันยาวๆต่อมาให้มันพ่วงครึ่งคานนี่ก็ได้ครึ่งคาน
ยูเรีย
เวลาต่อ อันนี้ก็ผ่านไปให้มันลึกๆหน่อยก็ได้
ใต้ชั้นผิวค่ะ
ไอ้ตรงต่อนี่นะ
และโฟมล้างหน้า
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนให้มันล้วงเข้าไปข้างบนนู้นนะอีสองตัวบนต้องออกไป ให้มันล้วงเข้าไปในคานเลยเกือบถึง
การล้าง
ป้ากันเลยสัก50อ่ะ
อ๋อเอาเลยครับ
ให้มันเลยไป
น้ำหอมด้วยค่ะ
คู่บนเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ล้างหน้าพรีมโนบุหน้าสะอาด
แล้วเอาไอ้พวกเนี้ยไปหาไปใส่ตรงนู้นเอา พอได้อยู่มั้งเยอะแยะ
ครับ
นะอย่างอีคานตัวนู้นน่ะหนูคานตัวนู้นน่ะก็ให้มันล้วงเข้าไปเยอะๆหน่อยก็ได้ที่ว่าปลายมันลงมาน่ะนะเดี๋ยวหาเสริมไปใส่เอาแต่พออีคานตัวนี้ต้องให้มันล้วงเข้าไปเลย
พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะ ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
<laughs> เดี๋ยวกูเดินกลับเลยไง <laughs> ตะพงเล่นเดินกลับเลยตะพง ลายจริง
พาหลานมาวันเนี้ย
หมอนั่นก็เลยไม่ได้
นะ แล้วมัน ได้ ตอนเช้าจะมาใหม่เนี่ยนั่นเนี่ยบอกไม่ต้องที่นี่ให้พืชมันวนให้ไปแล้ว มันเราอ้อนวอนมันแต่ก็แรกมันก็ยังไม่ยอมอ่ะ พอใจอ่อนเราก็ไม่มาเนี่ยให้มามั่ง
น่าจะพรุ่งนี้ครับเสร็จแล้วก็เข้าคานต่อไปนะฮะ อันนี้ลูกปูนเราหล่อไว้ยังพี่
อืม
หล่อไว้ใช่ไหม
รอแล้ว
ลูกปูนหนุนคาน เดี๋ยวจะมีหนุนคานหนุนลูกปูนนะครับ มีหนุนคานใต้คานอีกนะ ครับขอจบรายการ ถ่ายทอด ถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูการ เข้าแบบแล้วก็จะมีเทปูนอีกต่อไปนะครับ เป็นจะช็อตไปนะครับอันนี้ก็ถ่ายเห็นว่า ผูกเหล็กแล้วนะครับเดินเหล็กเมื่อวานเทลีนวันนี้ก็ เดินเหล็ก ผูกเหล็กกันนะครับสักวันสองวันก็น่าจะจบนะครับ
นี่ก็พาแล้วตายไปหา
โอเคครับ สวัสดีครับ